สวัสดียามเย็นๆครับทุกคนครับ ถ่ายบรรยากาศสวนให้รับชมกันครับ หลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังไม่เสร็จทั้งแปลงฮะเสร็จเป็นบางโซนนะครับ ก็เอา ต่อไปก็เป็นรายการคนอวดสวนครับ <laughs> เออมันน่าถ่ายรูปหน่อยนะครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนรกหญ้ามากเลยนะครับ ก็ทยอยตัดนะครับ ก็ต้องรื้อสายเทปน้ำหยดก่อนนะครับ เอาไปกองไว้ฝั่งโน้นนะครับ อ่า เพราะถ้าไม่รื้อนี่ก็ ขาดกระจุยกระจายนะครับ เราก็จะได้เห็นต้นไม้เราชัดเจนขึ้นนะครับ กิมจูที่ปลูกไว้ก็ แตกดอกแล้วครับ รายการต่อไปก็จะเป็นการ ออกลูกนะครับ มะม่วงก็สับสนกับชีวิตครับ ออกดอกไปหลายรอบ <laughs> ปีนี้ สภาพภูมิอากาศแปรปรวนนะครับ บรรยากาศสวนครับเพื่อนๆ โล่งสบายตาเลยนะครับ หลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ อืม อ่ะคลิปนี้ก็รายการคนอวดสวนแค่นี้ครับ